สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็ได้พามาสักจำนวนหนึ่ง นะครับ อาจจะไม่เยอะแยะ นะครับ แต่ก็พอได้มาถ่ายคลิปพอได้มาให้ดูกัน นะครับในแต่ละวันผมก็มีหน้าที่นะครับในการ หาดูพระหาเช่าพระหาซื้อพระนี่แหละฮะนะครับ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ก็ถือว่าได้ทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักกันนะครับ ฉะนั้นนะครับในการหาพระในแต่ละวันก็อาจจะ มีคล้ายกันบ้าง มีแตกต่างกันบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละวันเราจะได้พระอะไรมา วันนี้ผมก็ได้เลี่ยมเงินมา4องค์นะครับ วันนี้ได้เลี่ยมเงินมา4องค์ นะครับ แต่ก็ เป็นพระเก่าอยู่2องค์ เป็นพระใหม่อยู่2องค์ นะฮะ วันนี้ไม่ได้เลี่ยมทองนะครับ วันนี้ไม่ได้เลี่ยมทอง นะครับ เจอก็เช่านะครับ ไม่เจอก็ผ่านไปนะครับ ดิ้นรนมากก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดิ้นมากราคาก็จะแรง นะฮะ อันไหนมาดูกันนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยว หยิบผ้าให้ดู นะครับ ก็ <coughs> เลี่ยมเงินองค์แรกที่ได้มาวันนี้ก็นี่ฮะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจง นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ก็รูปหล่อรุ่นแรกก็พวก2485อะไรประมาณนี้ หลวงพ่อจงนี่นะครับนะหลายๆท่านต้องเคยได้ยินนะครับนะหลายๆท่านต้องเคยได้ยิน จากจงคงอีเนี่ยนะครับในสมัยสงครามเลยสงครามพวกสงครามอินโดจีนอะไรพวกนี้ นะครับ ท่านก็เป็นเกจิท่านหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าสายเหนียวนี่ไม่ธรรมดา นะครับ วัตถุมงคลนะครับที่ ได้ไปจากหลวงพ่อนี่นะครับทำให้ทหาร ต่างชาตินะครับ ที่มาสู้รบเนี่ยบอกว่าทหารไทย เป็นทหารผีนะครับ ยิงไม่ตายนะครับ เขาว่ายิงไม่ตายที่นี่ก็หมายถึงสายเหนียวคงกระพันนี่แหละครับ นะครับ ก็หมายถึงสายเหนียวคงกระพันนี่แหละหลวงพ่อจงก็เป็นเกจิท่านหนึ่งนะฮะ เป็นเกจิยุคเก่าท่านหนึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่า ประวัติหลวงพ่อจงให้ฟังนะครับ ผมเล่าประวัติซ้อนกันมาหลายวันแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพกันสักหน่อยดีกว่า นะครับ ก็องค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินลงยา นะครับเป็นงานเลี่ยมเงินลงยา นะฮะนี่ถ้าองค์นี้เป็นงานเลี่ยมทองนะพวกตีเกลียวพวกนี้นะครับถือว่าเป็นน้ำหนักทั้งนั้นเลย นะครับพวกตีเกลียวเพิ่มพวกนี้ นะครับ ถ้าองค์นี้เลี่ยมทองนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องมีราคาหน่อยเพราะว่า จะใช้ทองค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับพวกทองตีเกลียวอะไรพวกนี้ นะครับแต่นั่นก็เป็นภายนอกนะครับหลักๆเราก็ดูที่พระนี่แหละหลักๆก็ดูที่พระนี่แหละ นะครับ หลวงพ่อจง นะครับ เป็นเกจิที่ยุคเก่านะครับสายเหนียวคงกระพันนี่นะครับ สายเหนียวคงกระพันนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดๆเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อจง นะฮะ หลวงพ่อจงหลวงพ่อปาน หลวงปู่ยิ้มอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับไม่มีใครไม่รู้จักถ้ายังไม่รู้จักต้องรีบทำความรู้จักกับท่านนะครับ เพราะท่านมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากวัตถุมงคลของท่านนี้ถือว่ามีราคาท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายๆอย่างนะฮะเยอะแยะมากมายเลย นะครับนี่ก็เป็นรูปหล่อรุ่นแรก2485นะครับหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสายเหนียวนี่พลาดไม่ได้นะครับสายเหนียวนี่พลาดไม่ได้เลย นะครับ องค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ถ้าเป็นพวกโซนแบบ องค์พระไม่อ้วนแขนเล็กหน้าไม่ใหญ่มากเส้นซุ้มไม่หนามากอะไรประมาณนี้ นะครับถ้าเป็นถ้าสไตล์อย่างเงี้ยเขาจะตีพวกทางพวกบางขุนพรหมอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกวัดระฆังนะฮะถ้าเป็นวัดระฆังองค์พระแขน นะครับความอ้วนอะไรจะเยอะกว่า นะครับวิธีการแยกพิมพ์อะไรผมก็แยกอยู่ประมาณอย่างนี้นะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นแหละนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็เป็น พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน นะครับแต่อาจจะออกคนละวัดอะไรประมาณนี้ นะครับฉะนั้นนะครับในการสร้างพระไม่ว่าจะเป็น ออกที่วัดไหนก็ช่างเขาจะมีเอกลักษณ์แต่ละวัดนะครับจะมีเอกลักษณ์แต่ละวัด โซนเนื้อของแต่ละวัด นะครับว่าวัดนี้นะครับในการสร้างโซนเนื้อเป็นแบบไหน นะครับ มวลสารเป็นยังไงพิมพ์พระแบบไหน นะครับเราจะสามารถแยกแยะกันยังไงฮะแต่ช่วงหลังมาในการสร้างบางทีก็คล้ายๆกัน บางทีก็แยกลำบากแยกยากเหมือนกันนะครับนะฮะ ฉะนั้นนะครับผมถึงพูดตลอดเลยว่า พวกพระพวกสมเด็จพวกอะไรพวกนี้ นะครับในการสร้างทั้งวัดระฆังทั้งบางขุนพรหมเนี่ยนะครับมีจำนวนเยอะมาก นะครับที่เห็นหมุนเวียนกันจริงๆเนี่ยนะครับก็คงอาจจะมีจำนวนไม่เท่าไหร่ฉะนั้นนะครับของพวกนี้สามารถยังมีของหลุดของหลงได้นะครับถ้าเรายัง พอมีความสามารถในการที่จะดูพระได้ นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้สบายใจแล้วก็เอาไม่เป็นไรก็ไปเช่ากับเซียนใหญ่นะครับก็อาจจะสู้ราคาสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าพอมีความรู้อะไรก็ลองหาดูครับ สักวันหนึ่งนะฮะคงจะประสบความสำเร็จแหละ นะครับองค์นี้ก็ตีทางพระขุมพรหมพิมพ์ใหญ่นะ ครับก็ตีทางนั้นนะก็ตีออกทางวัดนั้นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินนะ ส่วนปีนี้ผมไม่ได้ระบุปีอะไรหรอกนะฮะนะครับก็ตีทางโซนพิมพ์ก็ไปทางนั้นเนาะผมก็พูดไปทางนั้นเนาะเพราะว่าพระวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตเขาก็สร้างหลายปีเหมือนกัน นะครับแต่พิมพ์อย่างเงี้ยก็ตีลงทางบางขุนพรหมนะครับก็เป็นพวกพิมพ์ใหญ่อะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับแล้วก็เป็นงานเลี่ยมเงิน นะฮะ องค์นี้ ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกองค์หนึ่งองค์นี้องค์ใหญ่ฮะ องค์นี้องค์ใหญ่องค์นี้พระสายใต้ นะครับพระสายใต้ครับ เขาจะเรียกกันว่า พระเจ้าสัวซุ้มกระรอกกระแตนะฮะวัดนาสนนะครับวัดนาสนนครศรีธรรมราชนะครับพวกนี้เป็นเนื้อว่านเนื้อผงว่าน นะครับเป็นเนื้อผงว่าน นะครับปีถ้าจำปีไม่ผิดน่าจะปี47นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ เป็นของดีที่ผมถือว่า ยังเป็นพระก็ยังไม่เก่าอะไรมากฮะก็ปี44 47 47ก็ประมาณสัก เกือบ20 ปีเนาะนะครับยังไม่ถึง20 ปี18 ปี นะครับเกือบ20 ปีนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินองค์ใหญ่นะครับนี่ เฉพาะงานเลี่ยมเงินนี่ก็โอ้ ใช้ได้เลย นะครับใช้ได้เลย ใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับพระเจ้าสัว นะครับกุซุ้มกระรอกกระแตนะฮะโอ้องค์นี้ก็ใหญ่ นะครับองค์นี้ก็ใหญ่ฮะ นะครับ องค์นี้เป็นพระขุนแผนหลวงปู่คุ้ยนะครับวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่คุ้ยนี่นะครับ เป็นผู้สืบทอด นะครับ เกี่ยวกับวิชา พวกตำรับพระขุนแผนอันลือเรื่องฮะแล้วก็ยัง เขาเรียกว่าไงล่ะ ถือว่าท่านเป็นเกจิ ที่เก่งมากนะครับ เกี่ยวกับในการสร้างพวกพระขุนแผนอะไรพวกนี้ นะครับ สายเหนียวเนี่ยฮะปืนแตกยิงไม่ออกนะครับเป็นที่รู้จักของเมืองเพชรบูรณ์นะครับ พระขุนแผนหลวงปู่คุยท่านได้รวบรวมมวลสารนะครับ นะท่านได้รวบรวมมวลสารพวกผงพายกุมารหลวงปู่ทิม พวกว่านดอกไม้ทองว่านสบู่เลือดนะครับพวกเครือเถาหลง ผงเกสรดอกไม้ผงมหาเสน่ห์108ว่านกาหลงนะครับดินเจ็ด พวก ดินโป่ง ดินเขาเรียกว่าอะไรนะดินโป่งก็ต้องหา7ที่นะครับแล้วก็ดิน7ป่าช้า นะครับดินเขาเรียกว่าพวกดินโป่งดิน7โป่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ดิน7ป่าช้านะครับแล้วก็มวลสารอีกหลายๆอย่างนะเอามาสร้าง นะครับ ก็ ผมถือว่าพระขุนแผนเนี่ยนะครับคำว่าขุนแผนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกจิในสร้างเนี่ยนะครับขุนแผนนี่คือนักรบและนักรักนะฮะสังเกตนะครับพระขุนแผนเนี่ยนะฮะนะครับจะนั่งอยู่ในซุ้ม นะครับอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นพระเจ้าขุนพลนั่นแหละนะครับเป็นพิมมาวิชัยเห็นไหมฮะ พิมมาวิชัยนะครับนั่งอยู่ในซุ้มนะครับฉะนั้นนะครับ เด่นทั้งคงกระพันชาตรีแล้วท่านดูให้ดีนะครับ นะพระขุนแผนเนี่ยนะครับรูปร่างลักษณะเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ นะครับค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ฉะนั้นนะฮะ พระอย่างเงี้ยนะครับเด่นทั้งคงกระพันชาตรีสายเหนียวแล้วก็ยังเด่นทั้งด้านเมตตามหานิยมโชคลาภด้วย นะครับ ก็ถือว่า ในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะครับ ถ้าถามผมนะผมว่า พระใหม่ที่เราจะหามาห้อยเนี่ยนะครับหลวงปู่คุยท่านสร้างพระใหม่จริงแต่ท่านอายุเยอะแล้วนะฮะหลวงปู่คุยนี่ นะครับท่านอายุเยอะแล้ว นะครับ ผมว่าก็ลองหาพระที่ดูแล้วมีเสน่ห์ดูแล้วมีเมตตานะครับเอามาใช้เอามาห้อยก็ดีนะครับหนึ่งราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับสอง นะครับ ผมว่าพิธีในการทำก็ค่อนข้างที่จะดี นะครับพวกพิธีในการทำพิธีในการสร้างนะครับพุทธคุณก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเหมือนกัน นะครับเกจิเยอะแยะนะครับแต่ที่ผมถือนี่คือขุนแผนหลวงปู่คุย นะครับขุนแผนหลวงปู่คุยนะครับวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็สายเหนียวนี่ไม่เป็นสองรองใครว่างั้นนะครับปืนแตกนะครับพุทธคุณนี่โอ้โหก็บอกแล้วว่าสุดยอดนะครับโชคลาภมหาเสน่ห์มหานิยม นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะเป็นอะไรที่น่าใช้ขุนแผนหลวงปู่คุย วัดซับตะเคียนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เลี่ยมเงินหนาๆเลยพระองค์ใหญ่นะครับนี่เลี่ยมเงินหนาๆเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลย นะครับ องค์นี้ หลวงปู่หลิวครับ นะฮะ ก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่หลิวนะครับอุดกิ่งนะครับรูปเหมือนหลวงปู่หลิวอุดกิ่งวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม นะครับปี2539นะครับกองทัพบกสร้างนะฮะกองทัพบกสร้าง นะครับปี39นะครับนี่ฮะ นะครับ ก็ <coughs> รูปเหมือนอุดกิ่งหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี39เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ใต้ฐานเนี่ยนะครับอุดเม็ดกิ่งนะครับ ก็เขาก็ปิดด้วยนะครับแผ่นยันทองแดงพญาเต่าเรือนนะครับปิดด้วยแผ่นยันทองแดงพญาเต่าเรือน นะครับปี39ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับแล้วก็ราคาก็ผมไม่เห็นค่อยจะรู้เลยว่าราคาหลวงปู่หลิวเขาแพงรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้ารุ่นไหนแพงแล้วก็เถิบมาเล่นรุ่นที่ราคาพอฟังราคาที่สามารถจับต้องได้ นะครับราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวนะฮะรุ่นกองทัพบกเนื้อทองแดงรมดำปี39ผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้ นะครับราคาก็ยังไม่น่าจะแพงอะไรมากมายนะครับยังสามารถที่จะ เล่นได้นะส่วนใหญ่ไปแทงเต่าซะมากกว่ามากผมว่า นะครับเต่าแพงอยู่นะครับ เนาะส่วนใหญ่ก็จะเห็นทางโน้นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันราคาเท่าไหร่หรอกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าพระองค์นี้สวยนะครับรูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นกองทัพบกเนื้อทองแดงรมดำปี39วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม นะครับเด่นด้านเมตตาโชคลาภไหมหลวงปู่หลิวนี่ นะครับ องค์นี้ก็ เขาเรียกว่าเสือหมอบนะครับเหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นะครับเหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อสุดนี่ก็บอกแล้วครับผมเคยเล่าประวัติหลวงพ่อสุดไปแล้วนะครับคลิปที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เอง นะครับเนาะ ท่านเป็นเกจิที่ถือว่าไม่ธรรมดาสมัยที่ท่านยังอยู่นะฮะไม่มีครั้งไหนหรอกครับที่ไม่ได้รับการนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกพระเครื่อง หลวงพ่อสุดหลวงปู่โตเนี่ยนะครับหลวงพ่อกวยนะทุกงานนะครับไม่มีงานไหนไม่ได้ไปหรอก นะครับไปตลอดนะครับฉะนั้นนะฮะหลวงพ่อสุดเป็นเกจิหนึ่งนะฮะที่น่าใช้ราคาพระเครื่องท่านก็มีราคาลดหลั่นกันลงไปนะครับไม่ได้แพงทุกรุ่น นะครับไม่ได้แพงทุกรุ่นรุ่นไหนราคาพอจับต้องได้ก็เล่นรุ่นนั้นแหละครับนะครับรุ่นไหนแพงมากแล้วก็ กำลังเราไม่ถึงแล้วก็เถิบลงมาเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเท่านั้นเอง นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระชัยวัด หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพระชัยวัดปู่เอี่ยมวัดหนังนี่มีหลายพิมพ์นะ มีหลายพิมพ์นะครับเนาะ เดี๋ยว วันหลังวันหน้าคลิปหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา เล่าเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมผมยังไม่เคยเล่าหลวงปู่เอี่ยมเลยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าหลวงปู่เอี่ยมให้ฟังสักรอบ นะครับว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก่อนที่ท่านจะมาอยู่วัดหนังนี่ท่านอยู่ที่วัดไหนนะครับนะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับองค์เดียวกันไหมยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับนะฮะนี่ก็เอาวันนี้คลิปนี้จะเอาพระให้ดูก่อนว่าพระแบบนี้เขาเรียกอะไรพระแบบนั้นเขาเรียกอะไร นะครับเนาะเพราะว่าประวัตินี้ผมก็เล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้นาคปกอย่างนี้นะครับถ้านาคปกแบบนี้นี่ก็แน่นอนฮะอย่างนี้ผมตีลงทางลพบุรีแน่นอนพวกนี้เป็นเนื้อชิงเงิน นะครับพวกนี้เป็นเนื้อชินเงิน นะครับก็ถามว่าสวยไหมสวยฮะนะครับสวยเนื้อชินนี่คือชนะนะครับชินนี่คือชนะฉะนั้นนะครับ พระเนื้อชินเนี่ยนะครับเด่นทางสายเหนียวคงกระพันนี่นำหน้าเลยนะครับนำหน้ามาเลย นะครับองค์นี้เป็นพระนาคปกนะครับพระนาคปกนะฮะปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยนะฮะเนื้อชินก็สายเหนียวนะครับคงกระพันนะครับสุดยอดนะลพบุรีนี่เป็นอะไรที่บ่งบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับเกี่ยวกับพระกุนะครับองค์นี้พระรอด พระรอดองค์นี้ก็สวยนะครับพระรอดลำพูนนะฮะอย่างนี้ก็พระรอดลำพูน นะครับพระรอดนี้ก็สวยฮะเขาพิมพ์บ่งบอกโซนเนื้อโซนอะไรก็สวยดี นะครับเหมือนเขาเลี่ยมมาแล้วเขาแกะออกอะนะครับพระรอดลำพูนพระรอดนี่เป็นผ้าอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับพระรอดนี่เป็นชุดอยู่ในชุดเบญจภาคีนะพระรอดนี่ นะครับเป็นอะไรที่น่าใช้นะพระรอดนี่นะครับลองหาใช้ดูนะครับเล่นงานแพงเหมือนกันนะ เล่นงานแพงเหมือนกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะผมจะมา เล่า เจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ เกจิต่างๆให้ฟังนะครับเพราะว่า บางทีก็ ผมก็จะเล่าเฉพาะพระที่ผมมีนะฮะพระองค์ไหนไม่มีตัวอย่างให้ดูผมก็ไม่ค่อยเล่าเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยอยากจะไปยืมรูปของหลายๆท่านมาอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนใหญ่ผมชอบพระที่ผมมีในมืออยู่แล้วอะไรประมาณนี้เอามาเล่าให้ฟัง นะครับเอาอย่างไรแล้วนะครับนะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ อย่างไรแล้วผมต้องขอขอบพระคุณนะครับในการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะครับมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ